สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะวันนี้พบกับคุณครูจิราพรพงษ์มาลัยอีกนะคะสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนกันเรื่องการจำแนกสัตว์อีกเหมือนกันนะคะแต่เป็นสัตว์อะไรนั้นเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ มาตรฐานการเรียนรู้ของ เรื่องวันนี้นะคะ มีกระดูกสันหลังหรือไม่มีกระดูกสันหลังได้นะคะอันที่สามนักเรียนสนใจใฝ่เรียนรู้มุ่งมั่นในการทำงานนะคะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะมาดูว่า ครั้งที่แล้วนะคะคุณครูได้ให้นักเรียนเรียนรู้เรื่อง อ่าการจำแนกสิ่งมีชีวิตทีนี้เรามาเฉลยใบงานกันนะคะใบงานที่ครูให้นักเรียนไป จะเป็นการจำแนกสิ่งมีชีวิตสามกลุ่มนะคะกลุ่มแรกก็คือกลุ่มพืชกลุ่มที่สองคือกลุ่มสัตว์และกลุ่มที่สามคือกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์นะคะ อันแรกเป็นรูป ดอกคุณนายตื่นสายเป็นพืชนะคะ สร้างอาหารเองได้แล้วก็กินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหารไม่นะคะเพราะว่าเขาสร้างอาหารเองเป็นพืชนั่นเอง แล้วพืชก็สามารถเคลื่อนที่ด้วยตนเองได้ยีสต์นะคะสร้างอาหารเองไม่ได้ กินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหาร เพราะเพื่อการเจริญเติบโต และก็ยีสต์สามารถ ไม่สามารถเคลื่อนตนเองเคลื่อนที่ด้วยตนเองได้นะคะเพราะเป็นกลุ่มพืชและก็ไม่ใช่พืชและไม่ใช่สัตว์ม้าลายเป็นกลุ่มสัตว์สร้างอาหารเองไม่ได้ กินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหารเคลื่อนที่ด้วยตนเองได้ นะคะแมงกะพรุนเป็นสัตว์ สร้างอาหารเองไม่ได้กินอาหารกินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหารใช่ไหมคะแล้วก็เคลื่อนที่ด้วยตนเองได้ต่อไปอันที่ห้าอันนี้รูปเห็ดนะคะนักเรียนนะคะบางคนมองไม่ออกไม่เป็นไรนะคะกลุ่มเห็ดนี้จะเป็นกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์นะคะนักเรียน ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้กินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหารแล้วก็เคลื่อนที่ด้วยตนเองไม่ได้นะคะต่อไปอันนี้เป็นรูปกิ้งก่านะคะอยู่ในจำพวกสัตว์นั่นเองไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ใช่ไหมคะนักเรียนแล้วก็กินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหารกินพวกแมลงอะไรพวกนี้นะคะ กิ้งก่าก็เคลื่อนที่ด้วยตนเองได้นะคะต่อไปอันนี้เป็นรูปดอกบัวดอกบัวเป็นอะไรคะนักเรียนเป็นพืชนะคะสร้างอาหารเองได้แล้วก็ไม่กินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหารแล้วก็เคลื่อนที่ด้วยตนเองไม่ได้ใช่ไหมคะนักเรียนต่อไปสุดท้ายอันนี้เป็นรูปนกนะคะนักเรียนเป็นอะไรคะเป็นสัตว์ใช่ไหมคะ สัตว์สร้างอาหารเองไม่ได้ใช่ไหมคะ แต่กินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหารแล้วก็เคลื่อนที่ด้วยตนเองได้นะคะเป็นไงคะนักเรียนแบบทดสอบคราวที่แล้วนักเรียนแปดข้อนักเรียนได้แปดคะแนนไหมเก่งมากนะคะ ต่อไป นะคะวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังและก็ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ พอจะแยกออกไหมเอ่ยอันนี้คุณครูบอกไปแล้วนะคะจุดประสงค์การเรียนรู้มาดูลองทดสอบกันนะคะคุณครูมีเกมให้นักเรียนจำแนกประเภทสัตว์นะคะคุณครูมีรูปหอยค้างคาวอันนี้อะไรคะนักเรียนน่าจะเป็นแมงมุมนะคะอันนี้กุ้งอันนี้ปลาโลมาหรือปลา วาฬนะคะเป็ดกบ อันนี้อะไรคะตะขาบนักเรียนลองจำแนก นะคะว่า ให้เวลาสองนาทีว่าอันไหน เป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังและไม่มีกระดูกสันหลังติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักนะคะเดี๋ยวเรามาเฉลยกันตอนหลังนะคะ เกณฑ์ในวันนี้ที่เราจะจำแนกสัตว์เราจะมีการใช้เกณฑ์มีกระดูกสันหลังและไม่มีกระดูกสันหลังนั่นเองนะคะนักเรียน อ่ะมาดูกัน สัตว์มีกระดูกสันหลังเห็นไหมคะอันนี้เขาเอ็กซเรย์ฉายเป็นภาพโครงกระดูกให้เลยนี่คือ รูปสัตว์ที่ มีกระดูกสันหลังนะคะสำหรับสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนี้จะมีโครงร่าง ภายในนั้น จะอยู่เป็นแนวยาวนักเรียนเห็นไหมคะ ยาวไปตามด้านต่างๆของสัตว์เลยตามรูปร่างของสัตว์นั้นๆสำหรับกระดูกสันหลังที่มีนั้นจะต่อกันเป็นข้อๆมียืดหยุ่นได้ด้วยนะคะเคลื่อนไหวได้มีหน้าที่พยุงร่างกายนั่นเอง ให้เป็นรูปทรงต่างๆของสัตว์แต่ละชนิดนะคะและก็สำคัญคือช่วยปกป้องเส้นประสาทนะคะ อันนี้ก็เป็นโครงร่างแข็งภายในของสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนะคะข้อต่อจะต่อกันเป็นข้อๆแล้วก็จะทำหน้าที่เป็นแกนกลางของร่างกายนะคะสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังมีเยอะแยะเลยแต่ ต่างๆนะคะเช่นคนก็มีกระดูกสันหลังนักเรียนลองเอามือนะคะคลำลงไปด้านหลังของนักเรียนได้เห็นนักเรียนก็กดลงนักเรียนก็จะเห็นเป็นเป็นอะไรคะเป็นเส้นแนวยาวๆก็คือช่วงช่วงตรงนี้เขาเรียกว่ากระดูกสันหลังนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตามร่างกายของเราหรือสัตว์ต่างๆที่มีกระดูกสันหลังก็จะประกอบไปด้วยหลายส่วนนะคะเลยนะคะ นี่คือรูปสัตว์ต่างๆนักเรียนเห็นไหมคะสวยงามมากเลยบางบางบางชนิดก็จะเป็นสัตว์ป่านะคะบางชนิดก็จะเป็นปลาสัตว์น้ำก็ได้นะคะเป็นนกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมีขาสี่ขาสองขาสัตว์ปีกก็ได้นะคะมีกระดูกสันหลังหมดเลยนี่คือสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังเต่าแล้วนะคะนักเรียนมีกระดองแข็งๆแต่ต้องมีกระดูกสันหลังข้างในนะคะ ต่อไป กลุ่มที่สองเราจำแนกออกมานะคะไม่มีกระดูกสันหลังเป็นยังไงเอ่ย นะคะนักเรียนเห็นไหมมีรูปอะไรบ้างอันนี้น่าจะเป็นหนอน อันนี้ก็จะเป็น ไส้เดือนทะเล หอย อันนี้อะไรคะปลาหมึกเนาะอ่ะมาดู ลักษณะของสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะนักเรียน สัตว์กระดูกสันหลังนี้จะเป็นสัตว์ชั้นต่ำ นะคะ ไม่มีกระดูกแกนข้างในภายในร่างกายนะคะนักเรียนบางชนิดอาจจะมีโครงแข็ง แต่ไม่ใช่กระดูกนะคะอยู่ภายในลำตัวเพื่อช่วยค้ำจุนร่างกายบางชนิดก็จะมีเปลือกแข็งหุ้มอยู่ภายนอก พวกเต่าพวกหอยพวกนี้นะคะเพื่อป้องกันอันตรายนั่นเองอ่ามาดูนะคะลักษณะของสัตว์ที่ไม่มีกระดูก ต่อกันนะคะที่ทำหน้าที่เป็นแกนของร่างกายเขาเรียกว่าสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังค่ะนักเรียนได้แก่ไส้เดือนฟองน้ำอันนี้เขียนผิดนะคะต้องเป็นงองูสะกดนะคะแมงกระพรุนอ่านี่พวกฟองน้ำคุณครูก็หารูปมาให้นักเรียนด้วยดูนะคะฟองน้ำไม่ใช่ฟองน้ำล้างจานนะคะเป็นฟองน้ำเป็นจำพวกสัตว์นะคะ อยู่ในทะเลนะคะ ต่อไปอันนี้อะไรคะนักเรียนรูปแมงกะพรุนเนาะบางแมงกะพรุนบางชนิดก็รับประทานได้บางชนิดจะมีพิษนะคะเวลานักเรียนไปเที่ยวทะเลนักเรียนก็อย่าไปสัมผัสถ้าเห็นแล้วก็ต้อง หนีออกมาไกลๆหรือไม่ก็บอกผู้ปกครองนะคะอันนี้เขาเรียกว่าสัตว์ที่มีลำตัวกลวง นะคะเป็นเส้นอยู่ใต้ทะเลเขาเรียกว่าดอกไม้ทะเลนะคะสวยนะคะนักเรียนแต่บางชนิดอาจจะมีพิษนะคะสัมผัสไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังอีกบางชนิดนักเรียนไม่เคยเห็นเลยเช่นพวกหนอนตัวแบนนะคะเขาเรียกว่าพาราพาพารานาเรียนะคะหรือนะคะพยาธิใบไม้ ที่ถ้าไปอยู่ในร่างกายคนก็ก็จะเรียกว่ามันจะเป็นอันตรายแล้วก็ทำให้เราเกิดโรคต่างๆหนอนตัวแบนพยาธิตัวตืดนะคะ อาศัยอยู่ในร่างกายเราไม่ได้นะคะพวกหนอนตัวกลมพวกนี้นะคะ นี่ก็หนอนตัวกลมเหมือนกันแล้วก็พวกลำตัวเป็นปล้อง เรียกว่าตัวสงกรานต์นะคะ อันนี้ก็อีกประเภทหนึ่งก็คือไม่มีกระดูกสันหลังอีกเหมือนกันแต่เป็นจำพวกมีขาเป็นข้อพวกแมลงนั่นเองนะคะผีเสื้อผึ้งนะคะปลิงนะคะ ตัวต่อตัวแตนต่างๆอันนี้ก็ไม่มีกระดูกสันหลังนะนะคะนักเรียน เราลองมาทดสอบกันนะคะว่าข้อไหนถูกกันแน่นะอันนี้นะคะนักเรียน อ่านแล้วก็คิด คำตอบนะคะเดี๋ยวครูก็ ให้นักเรียนตอบในใจแล้วก็หรือตอบออกมาเลยก็ได้นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเฉลยกันเลยไม่ต้องไปรอทำเป็นการบ้านนะคะ สัตว์ข้อใดเป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนักเรียนนะคะดูมีปลิงหมึก ปลาไหลหอยทากอันไหนดีคะ หนึ่งสองสาม ใครตอบอะไรเอ่ย ปลาไหลถูกต้องนะคะปลาไหลมีกระดูกสันหลังนะคะต่อไป สัตว์ข้อใดเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่อาศัยอยู่ในน้ำ เออ อยู่ในน้ำก็เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเหมือนคนเลยมีวาฬหมึกปลาไหลปลากระเบน ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก คำตอบคือใครตอบวาฬ ถูกต้องค่ะวาฬนะคะเป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแล้วก็อาศัยอยู่ในน้ำต่อไป อีกสักข้อหนึ่งนะคะนักเรียนเราสามารถจัดกลุ่มสัตว์ชนิดนี้ได้อย่างไรอ่ะเมื่อกี้ไปดูรูปไปแล้ว เออจำได้ไหม สัตว์ชนิดนี้ใช่จำพวกฟองน้ำไหม ใช่ลำตัวกลวงไหม หรือจำพวกหนอนตัวกลมหรือจำพวกหอยและหมึก ตอบอะไรคะ เป็นจำพวกลำตัวกลวงนะคะข้อนี้นะคะ มามาดูสรุปกันเมื่อกี้นี้เฉลยเฉลยนะคะตอนแรกที่เราได้เล่นเกมกันไป จำแนกถูกต้องไหมมาดูสัตว์มีกระดูกสันหลังอันแรกมีอะไรคะวาฬนะคะค้างคาว เป็ด กบ ถูกต้องนะคะเก่งมากต่อไปอีกประเภทหนึ่งจำแนกออกมาแล้วคือสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังได้แก่หอย กุ้ง แมงมุมตะขาบ ถูกต้องค่ะนะคะนักเรียนมาดูสรุปกันนะคะสำหรับวันนี้ที่เราเรียนไป เรื่องการจำแนกสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังและไม่มีกระดูกสันหลังแล้วนะคะนักเรียนสัตว์กระดูกสันหลังเป็นยังไงคะที่มีโครงร่างกระดูกต่อกันเป็นข้อๆเป็นแกนกลางด้านในของร่างกายนะคะเรียกว่า หลังมีสัตว์มากมายหลายชนิดเลยเช่นหมีกบปลานะคะต่อไปอีกจำพวกหนึ่งไม่มีกระดูกสันหลังนะคะพวกนี้จะไม่มีกระดูกเป็นยังไงคะทำหน้าที่เป็นแกนกลางของร่างกายได้แก่เยอะแยะเลยนะคะ ตัวอย่างเช่นไส้เดือนฟองน้ำแมงกะพรุนนะคะทีนี้ มาสุดท้ายนะคะนักเรียนคุณครูจะฝากใบงานที่สิบละเป็นสัปดาห์ที่สิบนะคะสัปดาห์นี้ที่เราจะเรียนกันวันพรุ่งนี้วันพฤหัสนะคะ คุณครูมีใบงานก็คือมีอันนี้ไม่ใช่รูปภาพแล้วนักเรียนคุณครูจะมีคำให้นักเรียนเยอะแยะเลยอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ คำที่ยกมาในนี้เป็นตัวอย่างให้นักเรียนเขียนชื่อสัตว์ที่คุณครูให้มานี้ใส่ในช่องการจำแนกสัตว์มีกระดูกสันหลังและก็สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังให้คุณครูนะคะ อันแรกก็จะเป็นปลาฉลามนักเรียนอ่านชื่อสัตว์ต่างๆนะคะแล้วก็นำมาใส่ในนี้แต่ละช่องจำแนกให้ถูกนี่คือรูปใบงานที่คุณคุณครูจะให้นักเรียนไปในไลน์กลุ่มป สี่ เราวันพรุ่งนี้คือวันพฤหัสวันนี้แหละวันพฤหัสนะคะที่เราจะเรียนกันนะคะนักเรียนลองทำมาให้คุณครูนะคะนักเรียนลองทำมาให้คุณครูแล้วก็ส่งมาในกลุ่มไลน์สำหรับวันนี้เรื่องการจำแนกสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังและก็มีกระดูกสันหลังคุณครูขอจบกันเพียงเท่านี้แล้วก็ขอให้นักเรียนทำงานส่งคุณครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ